ท้าวพญายมราชหรือพระยม ในเทวตำนานยุคต้น ท้าวจตุโลกบาลแห่งทิศทักษิณกล่าวไว้คือพระยมเป็นองค์เดียวกัน มีลักษณะใบหน้าดุดัน พระวรกายสีแดงทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ พระหัตถ์ขวาถือบ่วงยมบาท บ่วงบาทที่ใช้จับมัดวิญญาณทั้งหลาย พระหัตถ์ซ้าย ทรงไม้เท้ายมทัน ทรงกระบือเป็นพาหนะ มีอิทธิฤทธิ์มากทำหน้าที่พิพากษาและปกครองดวงวิญญาณทั้งหลายในนรกภูมิ มีบริวารคือ ยมทูตหรือนายนิรยบาล มีหน้าที่นำวิญญาณทั้งหลาย ไปยังสำนักพญายม และลงโทษแก่ดวงวิญญาณในนรก ซึ่งบริวารท้าวพญายมราชที่คนไทยรู้จักดีมีด้วยกันสององค์ได้แก่พระกาฬชัยศรีและพระเจ้าเจตคุปซึ่งมีรูปเคารพอยู่ที่ศาลหลักเมืองทำหน้าที่จดชื่อและจับวิญญาณชั่วร้าย ที่จะมารบกวนบ้านเมือง ท้าวพญายมราชเป็นเทวดาที่มีการกล่าวถึงในตำนานของทุกชาติพันธุ์ภาษาของทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ต่างกันเพียงการเรียกนามที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาษาเท่านั้น ส่วนหน้าที่และอำนาจนั้น มีความคล้ายคลึงกันตำนานลัทธิข้างจีน ฝ่ายมหายานกล่าวว่า พญายมเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ตำนานท้าวพญายมราช มีการกล่าวถึงกำเนิดไว้หลากหลาย อาจเป็นเพราะพญายมเป็นตำแหน่งเทวราชผู้ปกครองยมโลกมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ตามมติของเทวสภา หรือบารมีที่สั่งสมมาอย่างเหมาะสมทำให้ไปเกิดเป็นท้าวพญายมราชจากเทวตำนานในยุคต้น ที่กล่าวว่า ท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณคือพระยม ด้วยในยุคต้นที่ยังไม่มีวิญญาณใดที่เหมาะสมท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณคือท้าววิรุฬหก ทรงเป็นเทวกำเนิด จึงต้องรับภาระในตำแหน่งพญายม หรือพระยม ซึ่งก็มีตำนานได้กล่าวไว้ว่าบริวารของพญายมคือ ยมทูตก็คือกุมภัณฑ์พวกหนึ่งนั้นเอง แต่เมื่อมีมนุษย์มากขึ้น สั่งสมบารมีหรือมีความเหมาะสม ย่อมได้รับการสถาปนาให้ดำรงตำแหน่ง ท้าวพญายมราชองค์ปัจจุบัน ในอดีตชาติก่อนที่ท่านจะได้รับสถาปนาเป็นท้าวพญายมราชนั้น ท่านเป็นมนุษย์ ในครั้งพุทธกาลในยุคที่มนุษย์ยังอยู่กันเป็นชุมชน ยังไม่ใหญ่นัก ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุมชนในหมู่บ้านเป็นผู้มีวิชาความรู้เมื่อเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นในชุมชนหมู่บ้านท่านเป็นผู้นำปราบปรามแก้ไข และต้องตัดสินพิพากษาครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายในหมู่บ้าน ที่ท่านดูแลอยู่ แต่ไม่มีผู้ใดยอมรับว่าเป็นผู้กระทำด้วยความเกรงกลัวความผิด เพราะโทษนั้นหนักถึงกับต้องประหารให้ตายตกตามกันคือชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิต ท่านในฐานะผู้ปกครองดูแล เมื่อสอบสวนแล้ว ไม่มีผู้ยอมรับผิด จึงได้ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเสกแป้งฝุ่นแล้วซัดออกไป ก็จะปรากฏรอยเท้าผู้กระทำผิด เมื่อตามรอยเท้านั้นไป ปรากฏว่าผู้เป็นเจ้าของรอยเท้านั้นคือพ่อบังเกิดเกล้าของท่านเอง ท่านมีความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรท่านพิจารณาด้วยใจอันเป็นธรรมอย่างที่สุดจึงตัดสินให้ประหารพ่อของท่านเองแล้วก็ออกจากหมู่บ้านเร่ร่อนไป จนท่านเสียชีวิตเพียงลำพัง เป็นการแสดงให้เห็นว่าท่านมีความเที่ยงธรรมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เพราะหากท่านไม่บอกแก่ใคร ย่อมไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ อีกทั้งท่าน ก็ยังได้ดำรงอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้าน มีความสุขสบายไม่ต้องลำบากเร่ร่อนไปอย่างเดียวดายเมื่อท่านเสียชีวิตดวงวิญญาณของท่านเป็นที่ยกย่องในความเที่ยงธรรม เทวดาทั้งหลาย จึงแสดงฉันทามติสถาปนาท่าน ให้ดำรงตำแหน่งท้าวพญายมราช องค์พญายมราชจะมีผู้ช่วยสำคัญในการไปนำดวงวิญญาณของสัตว์โลกมาสู่แดนปรโลกหรือแดนยมโลกคือองค์เจ้าพ่อพระการชัยศรี เจ้าพ่อพระการชัยศรีนี้มีรูปปั้นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง กรุงเทพมหานครมีเทวลักษณะเป็นเทพยดาที่มีสี่กรกรหนึ่งถือดวงไฟหมายถึงดวงวิญญาณ กรหนึ่งถือบ่วงบาศเป็นสัญลักษณ์สำคัญ ในการใช้จับดวงวิญญาณทั้งปวง ขี่นกเขาแมวเป็นพาหนะ พระองค์เป็นบริวารของพระยายมราชทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณต่างๆบ้านไหนที่จะมีคนตาย พระองค์จะทรงใช้นกแสกบ้างนกเขาแมวบ้างไปเกาะหลังคาบ้านร้องเตือนให้ทราบล่วงหน้าหรือบันดาลนิมิตดีร้ายให้ทราบหากผู้นั้นมีปัญญาจะได้รีบขวนขวายทำบุญก่อนจะหมดโอกาสในโลกนอกจากนี้พระองค์ยังมีบริวารเรียกว่าเหล่ายมทูต ทำหน้าที่ไปเก็บดวงวิญญาณต่างๆให้พระองค์อีกทีหนึ่งด้วยซึ่งเราชาวโลกจะเรียกท่านว่า พญามัจจุราชนั่นเองนอกจากนี้ องค์พญายมราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึกการกระทำความดีชั่วเรียกว่าสุวรรณหรือสุวาร สุวรรณนั้นทำหน้าที่จดการกระทำความดีของผู้ที่กระทำความดีตั้งอยู่ในศีลในธรรมการจดนั้นท่านจดใส่สมุดทองคำ ยามรายงานองค์พญายมราชเสร็จเรียบร้อยจะทำการยกขึ้นจบเหนือหัว เป็นการอนุโมทนา ส่วนสุวรรณทำหน้าที่จดการกระทำของคนชั่วประพฤติบาปไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมการจดก็จดใส่สมุดหนังหมาเป็นการคาดโทษเอาไว้ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าองค์พญายมราชนั้นเมื่อได้ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบัน นั่นเป็นเบื้องต้น ครูบาอาจารย์ที่ถอดจิตได้ อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านกล่าวว่า องค์พญายมราชนั้นปัจจุบันท่านมีภูมิธรรม ชั้นพระอนาคามีเป็นภูมิพรหมดำรงตำแหน่งการพิพากษาตัดสินดวงวิญญาณในแดนยมโลกอย่างยุติธรรม การประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือดวงวิญญาณแต่ละดวงที่ตกมาอย่างยมโลกนั้น พระองค์จะไต่ถาม ด้วยความเมตตาว่าระลึกถึงบุญอันใดได้บ้าง หากดวงวิญญาณนั้นระลึกได้แม้สักอย่าง ท่านจะอนุโมทนา และให้ไปรับส่วนบุญนั้นๆหากดวงวิญญาณ ไม่อาจระลึกถึงคุณงามความดีใดๆได้เลย ท่านก็ทรงจิตไว้เป็นอุเบกขา ว่าเป็นกรรมของสัตว์โลก ท่านก็จะส่งไปลงโทษตามควร แก่ฐานานุโทษของสัตว์นั้นๆในด้านของไสยศาสตร์นั้น พระยายมราชนับเป็นเทวราชาพระองค์หนึ่ง ที่มีเทพอาวุธอันทรงอานุภาพ เปรียบได้กับอาวุธปรมาณู ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงสุด เป็นที่เกรงกลัวของทั้งสามภพ อานิสงส์ของการบูชานับถือพญายมราชนั้น เชื่อกันว่าภูตผีปีศาจไม่กล้าระราน ผู้นั้นจะมีตบะบารมีที่น่าเกรงขาม ใครคิดร้ายด้วยทุจริตมิชอบ อิจฉาตาร้อน จะแพ้ภัยด้วยตัวเขาเอง นอกจากนี้หากหมั่นบูชาพระองค์ท่านเสมอ ท่านว่าจะห่างไกลจากความเจ็บไข้ มีอายุยืนนาน หากรับราชการหรือทำมาค้าขายด้วยความซื่อตรง ก็จะบังเกิดความเจริญ มีความสุขในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป